ตอนที่ห้าร้อยสิบสองชื่อตอนว่าถูกหลอกใช้ ใช่ เท่าที่ข้ารู้มา มีห้าหรือหกแห่งที่ข้าเคยไป ชายในชุดคลุมเต๋าสีเขียวเข้มได้กล่าวขึ้น แล้วเจ้ามีจุดประสงค์อะไร หลินเฟิงได้ถามออกไป ครอบครองพื้นที่รองแห่งนี้ ทรัพยากรพื้นที่รองแห่งเดิมของพวกเราได้หมดไปแล้ว และพื้นที่ก็ถูกทำลาย ต้องใช้คนมากมายกว่าจะได้เจอกับพื้นที่รองแห่งนี้ แม้ว่าจะเป็นการยากที่จะฝึกฝนตน การจะมีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง และไม่มีปัญหาไปอีกหลายแสนปี ชายคนนั้นได้กล่าวตอบ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลินเฟิงก็ถึงกับงงงวย เขาไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนด้วย ใช่สิ ให้ข้าแนะนำตัวก่อน ข้าชื่อลั่วฉวน แล้วเจ้าล่ะ ลั่วฉวนได้ถามออกไป หลินเฟิง หลินเฟิงได้ตอบออกไปอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นาน หลินเฟิงก็ได้พูดว่า เจ้ามาพื้นที่รองแห่งนี้ได้อย่างไร บาเรียหรืออาณาเขตที่กั้นอยู่ระหว่างบรรดาพื้นที่รองไม่ใช่เรื่องยากที่จะข้ามผ่าน ตราบใดที่มีความแข็งแกร่งก็สามารถข้ามออกไปได้อย่างง่ายๆ อย่างไรก็ตาม มันยากที่จะเข้าสู่พื้นที่หลักจากพื้นที่รอง ขณะที่หลินเฟิงและลั่วฉวนกำลังคุยกันที่ด้านหลังของพวกเขาก็มีชายชราถือไม้เท้าและเด็กสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของกองทัพพวกเขาอย่างเงียบๆ ไม่ไกลจากจุดที่กระทบกระทั่งกัน แต่ร่างของพวกเขากลับโปร่งใสและไม่สามารถมองเห็นได้โดยคนอื่นๆ มหาปุโรหิต ลั่วฉวนที่มาจากที่อื่นคุยอะไรกับหลินเฟิงงั้นหรือ มันทำลายเรื่องของพวกเราหรือเปล่า หญิงสาวคนนั้นได้ถามขึ้น ข้าก็ไม่รู้ ทหารพวกนั้นทรงพลังมาก พวกเขาบังคับทางผ่านพื้นที่รองเพื่อเข้ามาหาพวกเรา ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไร มหาปุโรหิตได้กล่าว และเขาก็บีบมือของตัวเองเอาไว้ เจ้าต้องการให้เรากำจัดพวกนั้นงั้นหรือ หญิงสาวได้กล่าวออกไป ยังไม่ถึงเวลา รอดูก่อนเถอะ ชายชราได้กล่าว ในเวลานี้นายพลวัยกลางคนได้หันศีรษะของเขาไปมา และมองไปยังผู้คนที่อยู่ด้านหลังของเขา หญิงสาวและชายชราพยักหน้าให้กับเขา ถ้าหลินเฟิงได้เห็นก็คงจะรู้สึกประหลาดใจ เพราะเขาคือซิ่วซานไห่ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยอมแพ้ซะ แม้ว่าเจ้าจะรวบรวมภาชนะศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ได้ แต่ก็ไม่สามารถออกไปจากพื้นที่รองแห่งนี้ได้หรอก ทันใดนั้นลั่วฉวนก็ได้กล่าวขึ้น ทำไมล่ะ หลินเฟิงถึงกับตกตะลึง หลังจากที่เจ้าต่อสู้มาเป็นเวลาหนึ่งปี เขาเห็นว่าความหวังของเขากำลังจะเป็นจริงแล้ว ลั่วฉวนกลับมาบอกเขาว่าไม่สามารถกลับออกไปได้ แม้ว่าเขาจะรวบรวมพวกมันทั้งหมดได้ก็ตาม เพราะหน้าที่ของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่คือการควบคุมพื้นที่รองแห่งนี้อย่างแท้จริง และวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นั้นก็เป็นชิ้นส่วนของเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ตามที่กอบกู้พวกมันได้ จะเป็นเจ้าแห่งพื้นที่คนใหม่ ลั่วฉวนได้กล่าวขึ้น อะไรนะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลินเฟิงก็ตกใจ ช่วงเวลาที่เจ้ารวบรวมวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ชิ้น นั่นก็คือคนที่อยู่ข้างหลังของเจ้าเริ่มปน ลั่วฉวนได้กล่าวขึ้น มีอะไรอยู่ข้างหลังของเจ้า เมื่อมองย้อนกลับไป เขาก็มองไปที่มัน และบอกได้เลยว่า เขางุนงง ฮ่าฮ่า ดูสิ ลั่วฉวนได้กล่าวขึ้น ทันใดนั้นเขาก็โบกมือ แขนเสื้อเต๋าสีเขียวเข้มของเขาได้ลอยออกไปในอากาศ และทิ้งระเบิดจากทางอากาศไปที่ด้านหลังของกองทัพหลินเฟิง หากกองทัพของหลินเฟิงถูกโจมตีด้วยพลังอันนี้แล้วก็ ผู้คนนับหมื่นก็จะต้องเสียชีวิตลงจากการเคลื่อนไหวของเขา และจากนั้นความว่างเปล่าก็ได้สั่นสะเทือน และต่อมาก็มีร่างเงาสองร่างปรากฏตัวขึ้น หลินเฟิงรู้จักร่างทั้งสอง เมื่อหลินเฟิงมาที่โลกนี้ครั้งแรก เขาถูกคนพวกนี้ช่วยเอาไว้ นั่นคือหัวหน้าหมู่บ้าน และก็เด็กสาวคนนั้นไม่ใช่งั้นเหรอ และเวลานี้หลินเฟิงก็เห็นว่าปู่หัวหน้าหมู่บ้าน ยืนใช้ไม้เท้าค้ำยัน และพลังที่แผ่ออกมาจากพวกเขาก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันอยู่ในระดับ เอส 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 เมื่อเห็นเช่นนี้ หลินเฟิงก็รู้ว่าเขาถูกหลอก ดูเหมือนว่าเขาจะตกอยู่ในคนกลุ่มอื่นทั้งหมด และกลายเป็นเครื่องมือในการกดขี่คนอื่น ในเวลานี้เสียงของมังกรดำดังขึ้นในห้วงความคิดของหลินเฟิง และได้ยินมันพูดว่านายท่าน ข้าจำได้แล้วว่าลมปราณนี้มันช่างคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าเมื่อตอนที่ข้าพาท่านฉีกห้วงมิติ มีสิ่งหนึ่งดักจับพวกเราเอาไว้ จากนั้นมันก็ดึงท่านเข้ามายังพื้นที่รองแห่งนี้ อะไรนะ คราวนี้หลินเฟิงสามารถมั่นใจได้ว่าทั้งสองคนนี้อยู่เบื้องหลัง ลั่วฉวนพันนำแขนเสื้อยาวของเขากลับมา และมองไปยังหญิงสาวที่อยู่บนท้องฟ้ากับชายชราที่ถือไม้ค้ำยันด้วยรอยยิ้ม ลั่วฉวน เจ้าจะมากเกินไปแล้ว เจ้าเข้ามาในพื้นที่รองของพวกเรา เราไม่ได้หยุดเจ้า แต่เจ้ากลับทำสิ่งดีๆของพวกเราให้มันแย่ลง ชายชราที่อยู่กลางอากาศได้กล่าวขึ้นด้วยใบหน้าที่มืดมน ชายชราคนนี้หลินเฟิงยังคงจำได้ว่าเขาและหญิงสาวคนนี้มีนามสกุลว่าซู เขาชื่อว่าซูหลัว และหญิงสาวคนนั้นก็ชื่อว่าซูเซียวอยู่ เจ้าพูดราวกับว่าเจ้าสามารถจุดไม่ให้ข้าเข้ามายังที่แห่งนี้ได้ อย่าได้แซงทำต่อไปเลยจะดีกว่า คิดว่าข้าไม่รู้จักใบหน้าเจ้าเล่ห์ของพวกเจ้างั้นหรือ ลั่วฉวนไม่ได้ลังเลที่จะพูดออกไป หือ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องใช้ขั้นสุดท้ายแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่พูดไร้สาระ เมื่อกล่าวจบชายชราซูหลัวคนนั้นก็พลันตะโกนออกไปทันที วินาทีถัดมาผู้คนจึงได้เห็นว่ากองทัพของหลินเฟิงและผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนก่อนซิวซานไห่ได้โจมตีแม่ทัพหยางจูโดยไม่คาดคิดโดยมีดในใจของเขา การโจมตีอย่างกระทันหันทำให้หยางจูไม่สามารถตอบสนองได้เป็นเวลานาน ในเวลาเดียวกันหลี่ปินและอดีตแม่ทัพนายพลคนอื่นๆของภาคใต้ก็ได้โจมตีไปยังหยางจาน อู่เล่ยและนายพลคนอื่นๆเช่นเดียวกัน เดิมทีความสนใจของพวกเขาต่างก็มุ่งเน้นไปที่หลินเฟิง แต่ตอนนี้พวกเขาโจมตีอย่างกระทันหัน จึงไม่สามารถตอบสนองกลับได้ทัน พวกเขาทั้งหมดถูกโจมตีและล้มลงไปกับพื้นอย่างไม่น่าเชื่อ หยางจู อู่เล่ย หยางจาน หลินเฟิงมองไปยังนายพลที่ติดตามเขามากว่าครึ่งปี ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดต่างก็ล้มลงไปกับพื้นทีละคน หือ วิธีการควบคุมจิตใจของนักพรตในกลางอากาศ มหาปุโรหิตได้โบกไม้เท้ากายสิทธิ์ของเขา แต่มือของเขากลับถูกผนึกเอาไว้ ช่วงเวลาต่อมากองทัพทหารที่อยู่ด้านล่าง ก็โกรธที่นายพลอูเล่และคนอื่นตกตายลง และพร้อมจะเริ่มต่อสู้ แต่ในกลางอากาศ มหาปุโรหิตไม่ทราบว่าเขากระตุ้นด้วยวิธีลับใด ทหารด้านล่างแต่ละคนดูแข็งทื่อและว่างเปล่า พร้อมกับยืนนิ่งอยู่กับที่ เมื่อเห็นฉากนี้ หัวใจของหลินเฟิงก็พลันมีหยดเลือด ผู้คนเหล่านี้เป็นพี่น้องที่ติดตามเขามามากกว่าครึ่งปี ขณะนี้ได้ถูกควบคุมและตกตายลง เช่นนั้นมันจะไม่ทำให้หลินเฟิงโกรธได้อย่างไร ขณะที่หลินเฟิงต้องการจะรีบเข้าไป ลั่วฉวนก็ได้คว้าตัวของหลินเฟิงเอาไว้ เพราะในเวลานี้กองทัพห้าแสนนายของเขาดูเหมือนจะไม่รู้จักหลินเฟิง และแต่ละคนก็ต่างพุ่งเข้าใส่กัน อย่าไปเลย กองทัพครึ่งล้านกับผู้ควบคุมที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เจ้าจะตายหากเจ้าเข้าไป ลั่วฉวนได้กล่าวพร้อมกับดึงหลินเฟิงเอาไว้จากข้างหลัง ในเวลานี้หลินเฟิงพบว่าระดับการบ่มเพาะของลั่วฉวนนั้นทรงพลังมาก จนเขาไม่สามารถหลุดพ้นออกไปได้ หากปราศจากการรวมพลังของสัตว์วิญญาณ หลังจากที่หลินเฟิงถูกดึงเอาไว้ด้านหนึ่ง สงครามก็เริ่มเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย มีผู้คนมากกว่า ห้าแสน คนทางใต้ และ แปดจุดเก้า ล้านคนทางด้านเหนือ อย่างไรก็ตาม ทันทีที่สองฝ่ายปะทะกัน กองกำลังทางด้านเหนือก็สูญเสียในทันที กองทัพช่างน่ากลัวเช่นนี้ ข้าไม่รู้เลยว่าเจ้าฝึกมันได้อย่างไร ลั่วฉวนได้กล่าวออกมา ในเวลานี้หัวใจของหลินเฟิงเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ เขาจึงไม่ได้ยินคำพูดของลั่วฉวน หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายก็พันผัดกันโจมตีอย่างเต็มที่ สนามรบทั้งหมดถูกย้อมกลายเป็นสีแดงเลือด และมีกลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจายไปยังทุกแห่งหน